เรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้านางสาวสุนิตาสุขถาวร โรงเรียนหมอนทองวิทยา จังหวัดฉะเชิงเทราขอนำเสนอแนวคิดในหัวข้อ ธรรมะเอาชนะการทุจริตคอร์รัปชัน ไม่มีทั้งสัญญาณเตือนภัย ไม่มีการซักซ้อม ไม่มีหน่วยงานใดเคลื่อนย้ายคนและของมีค่าออกจากพื้นที่ได้ทัน เมื่อเกิดขึ้นกับส่วนใดบนโลก มันมีอานุภาพรุนแรงทำลายล้าง สร้างความเสียหาย